ลอนกีกี้
ฮะ
ลอนกีกี้
ลอนกีกี้ ลอน
กูเขียนลงไปได้ปะวะ
ไอ้เหี้ย
โอเคมา
สวัสดี
อ้าวไม่หวัดดีหวัดเลยเหี้ยอะไรจะเข้ากติไก่เลยเหรอ
ลืม
สวัสดีจ้า
เราจะสวัสดีเป็นเดิมเหมือนเดิมไม่ได้วันนี้
สวัสดีจ้า
โอเคเอาใหม่อีกรอบนึงหนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า เหนื่อยเนาะ
เออทำไมวันนี้เราแปลกๆทำไมเราต้องมาแต่งหน้าแต่งตาเหมือนตัวแม่กันด้วย
ไม่รู้ไอ้สองคนนั้นจับแต่งดู
ไม่จับกูแต่งอย่างเงี้ย
วันนี้เราก็จะมาหาตัวแม่ตัวมัมกันนะคะด้วยการทายศัพท์พี่กระเทยแบบสับๆใช่
วันนี้เราจะมาเป็นพี่กระเทยกัน
ใช่แต่วิธีตอบจะไม่ยกมือตอบแล้วนะรอบนี้จะให้เขียนใส่กระดาน ตอบใครผิดก็คือผิดเลย
ใช่
โอเค
เราต้องเขียนใส่กระดอนะ
กระดาษ
มาแจกอาวุธลับก่อน
โชว์คำตอบพร้อมกัน เราจะได้แค่รอบเดียวนะคะกติกาของเราคือแบบนี้จะบอกคำให้
ก็คือคำแปลของศัพท์ของพี่กระเทยถูกไหม
Yeah ใช่ก็แบบเอ๊ะมันน่าจะแปลว่าอะไรวะ แล้วเราจะมีเฉลยพร้อมการใช้ให้ ตัวอย่างกันพร้อมยังคะลูกสาว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
มาเลยค่ะคำแรก
อย่าลอก
จะลาแบ้
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
มันมีงี้ด้วยเหรอวะกูไม่ได้
จะลาแบ้
มันจะเอาคำง่ายๆมันแต่ยาก
จระแบ้
หน้ามึงเหมือนจระแบ้
กูว่าจะบ้าตาย
มึงบอกทำไมเรา
บอกทำไมอ่ะอันนี้เขาให้ช่วยกันเรื่อย
เออเขาให้แข่งกันไม่ได้ช่วยกัน
จะระแบ้
จระแบ้มันคือแบบเหนียวหนืดแบบหน้าเยิ้มปากแบบเหมือนจระบีอะไรเงี้ย
อย่าเอาคำที่คนทั่วไปใช้
เออ
รู้หรอ
พร้อมยัง
พร้อม
เราโชว์คำตอบนะคะไป
จะบ้า
จะบ้าถูก
เต้าเต้าบ้าตายไงได้ปะ
ได้
จะตาย
ไม่ได้
อ้าว
จระแบ้จริงๆมันคือบ้า
ใช่
จระแบ้คือบ้า
เหมือนแบบ
กูดูคำตอบกู
ไอ้เหี้ย
จราจรอ่ะ
มันใช้ในกรณีที่แบบวันๆกูเจออะไรเนี่ยชีวิตจะละแบ้อะไรอย่างเงี้ย
จราจรเลยครับไอ้เหี้ยวันนี้จราแบ้ติดมากเลย
พร้อมหรือยังกับคำต่อไป
โอเค
โฮง
โอ้ย
เสียงหมาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยทำไมกูโล่งวะแบบตอบตรงเนี้ยโห้งโห้ง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็เปิดเลยค่ะ
วับมา
ไว้
ปังสวยมากดีโอ้พี่ปิ๊กถูกค่ะแปลว่าดีปังเลิศ
แต่ว่าอะไร
มันโคตรยากผมดูอะไรอย่างนี้บ่อย
มีประสบการณ์แบบ
ไม่ได้
คำนี้ใช้ยังไงคะน้องดรีม
อย่างเช่นวันนี้แต่งตัวโห้งมาก
แบบเลิศ
มันแปลว่าดีเหรอแบบดีเหรอมันโห้งมันเหมือนมันจะไม่ดี
ไม่ใช่คนห้องอ่ะ
ไอเอิร์ธเขียนเมื่อกี้ห้อง ห้องแปลว่าห้อง
วันนี้เราไปหาเช่าโห้งกันดีกว่า
ทำไมไม่พูดคำว่าห้องดีๆ
คนไม่ชัด
สายใต้ไง
ไปห้อง
ไปห้องยังไง
ข้อต่อไปคือล่อซื้อ
ล่อซื้อ
เหมือนจะง่าย
ซื้อขายยาหรือเปล่า
สายตรวจอ่ะ
เออสายตรวจหรือเปล่า
ไม่กูคิดคำภาษาไทยไม่ออก
ใช่ตอนนี้กูกำลังแปลไทยเป็นไทย
ได้
แม่วันนี้หนูไปล่อซื้อมา
ล่อซื้ออะไร
ว่ามันน่าจะประมาณนั้นแบบไปอ่อยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
3 2 1
มาเลยกูนี่ละ
เชิญชานคืออะไรวะน่า
เชิญชวน
อ๋อเชิญชาน
ถูก3คนค่ะ
ใช่เหรอใครบ้าง
ไหนบ้าง
พี่ภูพี่ต้องเอิร์ธ
เฮ้ยอะไรวะ
กรณีนี้ใช้ยังไงคะน้องดรีม
วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่ล่อซื้อผู้
ไอ้แค่อ่อยมันก็ง่ายกว่าป่ะมึงจะล่อซื้อทำไม
มาเลยเซรั่มนารา
อันนี้กูได้ยิน
อันนี้กูพอรู้
คืออะไร
หุย
เติมเยอะนิดนึงเติมเยอะ
แบบนี้ก็ต้องเซรั่มนาราเท่านั้น
ว่าวันนี้มึงเซรั่มนารามาก
อ่ะเปิดพร้อมกัน3 2 1
ผิดหมดเลย
ใช่เหรอ
เซรั่มนาราออร่า
เซรั่มนาราแปลว่าอะไรคะน้องดีม
แปลว่าอะไรที่มันดีๆรวมกัน
แล้วก็สวยปังนะ
ออร่ามากก็คือดีปะ
มันไม่ได้เฉพาะแบบนั้น
เซรั่มนาราความหมายคือคอนเทนต์เซรั่มนารามาก
ใช่ก็แบบดี
มากคอนเทนต์ดีมาก
อะไรคอนเทนต์ดีมาก
ใช่
ตอนนี้กูรู้วิธีเล่นละ
กูจะพยายามเข้าใจ
มึงจะต้องตอบให้แม่งตรงอ่ะ
ข้อต่อไปจ้ะลอนกีกี้
ลอนกีกี้
ลอนกีกี้
ลอน
กูเขียนลงไปได้วะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหรือว่า
ตัวตลกเหรอวะ
กีกี้มันหมายถึงว่าแบบ
กูคิดถึงแบบ
กีกี้
อ่ะ3 2 1
เออ
แป๊บ
แต่
ไอ้เขียนว่าอะไรวะ
กูเขียนอ้อย
โยกเอวด้วย
ผิด
ไม่แต่ไม่
ผิดหมด
แต่ในความคิดกูลอนกี้คือแบบมันล่อนข้างล่าง
ล่อนข้างล่าง
กูเลยคิดว่าคืออ้อย
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่เป็นอย่างที่คิด
ไม่เป็นอย่างที่คิด
มันไม่มีเขาโครงที่จะเป็นไม่เป็นอย่างที่คิดเลย
ใช่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย
นี่แหละอันนี้คือลอนกีกี้
อยากได้แล้วเนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานแพลนไว้อย่างดีวันนี้ลอนกีกี้มาก
เฮ้ยคนนี้ไม่ลอนกีกี้มาก
แต่
ชอบมากเลยแป๊บ ไปกันต่อข้อต่อไป ชั้นจี
อ๋อ
ชั้น
ทำไมมึงรู้อ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
3 2 1
ปั้มเจอกูดิ
เฮ้ย
โอ้ย เลิศมากแต่ใต้ดินนี่เราจะสามารถ
ใต้ดินคือใต้ดินนะครับ
ใต้ดินคือใต้ดินนะใต้ดินคือใต้ดินนะ
ไม่ลึกอีก
คนละเยอะจัง
ชั้น
แล้วแต่เราการแล้วแต่
ชั้นจีคือ
ได้ไหม
ต่ำ
ใต้ดินได้ไหม
ไม่ได้ มันใต้เกินพี่บอลอย่างเช่นทำตัวชั้นจีมากเลย
อันนี้กรรมการชั้นจีมากเลย
ต่อไป คำว่า หวาน
หวาน
หวานคำเดียวเลย
หวาน
3 2 1
ฉ่ำโบ๊ะ
ถูกคนเดียว คนเดียว
เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงวะ
ถูกอยู่คนเดียวมันใช้ยังไงคะคำนี้น้องดีม
อีนี่หวานชัวร์100%
ก็คือแบบ ตอ
เนี่ยตอแหลชัวร์
เชี่ยตอแหลเชี่ย
มันเกิดมาจากธิดาพรชาวคูเวียรู้จักหนูละ
ขนมช็อกโกแลต
ขนมช็อกโกแลต
ใช่เขามีเรื่องกับคนที่ชื่อหวานก็คือหวานไปโกหกเขาไปตอแหลเขาทีเนี้ย เขาก็เลยเกิดคำบัญญัติขึ้นมาใหม่อย่ามาหวานก็คืออย่ามาตอแหลนะอย่างนี้คำต่อไปเม็ดเยอะ
เม็ดเยอะ
เฮ้ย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 
อะไร
อะไรเนี่ย
โอ้ย
มาเขียนเต็มกระดาษรอบเนี่ย
มาพร้อมยัง
3 2 1
พร้อมครับ
โอ้
โอ้นี่คือโอ้อะไร
ใช่ตอนแรกก็จะโอ้แบบดีใจแหละ เสียดายมากเลยผิดอยู่คนเดียวเลยพี่เลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ทุกคน
เยี่ยมจัด
เรียบจัดเนี่ยคุณจะเอาภาษาวัยหนุ่มมาไม่ได้
พอแม่แอร์ช่วยบ้างที
ยายคนนี้เดี๋ยวจะเอาแบบนั้นเดี๋ยวจะเอาแบบนี้เม็ดเยอะ
เยอะ
คำต่อไป touch แค่นี้เลย
ตั
touch
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมพร้อมยัง3 2 1แรงมากแม่ผิดอยู่คนเดียวเลย
ห้ามตัชห้ามตัช
ทำไมหนูคิดว่าจะเป็นความหมายนี้อ่ะ
ก็แบบมันประทับใจตัชใจอะไรอย่างเงี้ยโดนใจหัวใจโดนเธอ
ตอนก็ ทัชใช่ไหมก็คือทัช
อ๋อมันเชื่อมกันแบบนี้ไม่แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไมถึงไปห้ามจับ
ห้ามตัชไงห้ามตัช
เฮ้ยไม่มีคำว่า
เออเขามีคำว่าตัด
ก็ตัชก็จริงๆกูเขียนว่าจับแล้วแหละแต่กูรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบศัพท์ของพี่เขาอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าแบบมันต้องมีจริตหน่อยไงเออมึงไง
รู้จักนะ
ห้ามตัชอย่างนี้หรอ
ตา
สำเนียงอินเดียเนี่ยทัช ทัชโดนตัดโดนตัด
คำว่าตัชแปลว่าไปทำอะไรมาหุ่นตัชมากเลย
คำต่อไปค่ะ พร้อมกันหรือยัง
มา
ฟังให้ชัดๆ คิตตี้มารุอี
เฮ้ย
อุ้ยคุณปะ
เหมือนเคยได้ยิน
ตี้มารุอีอ่ะ3 2 1
บ้องแววครับ
อุ้ย
คิด
ถูกอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
ใครถูกอ่ะ
อุ้ย
ให้ดูกัน
แต่ว่ากูไม่ถูกนะว่า
ว่าใครจะเป็นคนถูกมากที่สุดคิด
ไอปอไอปอน่าจะคนเดียว
โอ้ยกูว่าปวด
เป็นไปได้
คิตตี้มารุอี้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับขี้วะ
ให้มันน่ารักไงอะไรเงี้ย
ขี้ยังต้องน่ารักอ่ะ
เออ
ปวดเหรอ
อ่ะแล้วปกติเราพูดเลยเวลาจะไปขี้อ่ะ
เออขอขี้กูขอขี้แบบ
ไม่พูดทรงกิน
ไม่ขี้เลย
ยา
บางครั้งก็มาเป็นเสียง
ทำไมถึงคิดว่าเป็นปวดขี้
ก็เคยได้ยินมาบ้างอ่ะแบบว่า
แล้วคนอื่นนะทำไมถึงตอบคำตอบตัวเองมาจากอะไร
ก็คิตตี้นั่นแหละ
น่ารักนะอ๋อเพราะว่า
คิตตี้มันบ้องแววน่ารักอ่ะ
อันนี้ใช้ยังไงคะน้องดีม
ขอตัวไปคิตตี้มารุอี้แป๊บนะ
จะขี้ก็ขี้ไอ้ที่ไม่มาคิตตี้มารุอี้ไม่รู้เพิ่มมากี่พยางค์
พูดเสร็จแม่งออก
พูดจบเรื่องรั่วก่อน
ไม่หัว
แตกพอดี
หัวโผล่มาแล้วหัวโผล่มาแล้ว
คำนี้ช่วงนี้ฮิตมากขึ้นมา ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีรับชีตก
เสิร์ฟ ชีตีเอ้ยมันได้นะเนี่ยเราตอบได้หรือเปล่า3 2 1
เนี่ยมันประมาณนี้แหละมาหว่ะใช่ไหม
ไม่กูว่าตัวเสียม
มึงมาว่ะเงี้ย
กูว่าตัวเสียม
ใช่ป่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยเหรอ
ถ้าแบบวันนี้มึงชีเสิร์ฟมึงแบบมึงทำตัวดูดีอะไรประมาณเนี้ย
หืม
มันไม่เข้าเขาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วรับของนี่คืออะไร
อ๋อชีเสิร์ฟมา
เสิร์ฟมา
เสิร์ฟ
อ๋อบ่อย
ตายแล้ว
แล้วส่งให้ไม่หยุดคืออะไรคะ
ก็แบบเสิร์ฟไงแบบ
อ๋อ
ตัวชงตัวชง
ชงเออตัวชงพี่ตัวปูตัวชงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มาหวานที่หลุดมาจากวัยหนุ่มเนี่ย
ไม่
อันนี้อะไร
อะไรอะเสิร์ฟไหมไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ก็คือเอาให้เปรียบเทียบ
เออ
เหมือนว่าแบบเฮ้ยมาว่ะ
เที่ยวนี้มาว่ะ
เอาอ่ะ
ตัวเสียมอ่ะ
แล้วมันแปลว่าอะไร
ตัวเสียมก็แบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟก็คือแบบ
อ๋อ
ตอนแรกกูคิดว่าแบบมันคือแบบการเปิดก่อนแม่งเสิร์ฟให้ก่อนแล้วแบบกูค่อยตามอะไรเงี้ย
ให้ใคร
เออตัวเสียมอะประมาณนั้น
แปลว่าอะไรอ่ะ
เออแปลว่าอะไร
แปลว่าทำให้ประทับใจ
มันอันที่ตอบมามันคลับคลายคลับคลาแต่ความจริงคำว่า she serve ก็คือเหมือนแบบ
เออ
ทำอะไรให้โดยที่เราไม่ได้คาดหวังแต่เราประทับใจ
ก็เนี่ยรับ
นึกออกปะอันนี้คำต่อไป
คำต่อไป
คำต่อไป
คำสุดท้ายแล้ว
เอาคำแล้ว
ก่อนที่เราจะรวมคะแนน
ไม่มีหวังแล้วกู
คำนั้นก็คือ ฮอป
ฮะ
ฮอป
ฮอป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  อ๋ออันนี้ปะ
พลังหลัก
อันนี้ปะสวัสดีฮอป
เออ FiveM เปล่า
ฮาฟูอ่ะ
ไอรุ่น FiveM
เอาเสร็จยัง
ฮะ
เอาเดี๋ยว
โอ้
ยเยอะ
3 2 1ไป
เออเอ้าเดาเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยมีคนถูก
ใช่แต่แค่คนเดียว
อ้าว เออเนาะ
เออ
มันคือคำว่า
โอ้ยเมื่อกี้เอิร์ธตอบถูกแล้วลุก
เออ
นี่ไง
อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นคำว่าฮอป
อยากรู้สิอยากรู้มากเลย
แน่เดี๋ยวแสดงให้ดูเลยดีไป
มึงเลิกกับกูไปเลย
กูไม่เลิก
ทำไมอ่ะ
ก็มึงสวย
โอเค
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
อันนี้ฝ่ายเขาเล่น
ใครกับพี่
ไอ้ภูไอ้ปอเล่นดิ
เลิกกูไปเลยวันเนี้ย
เออเลิกเลย
จบเลยไม่ต้องคบตัวแม่ตัวมัมของเราก็คือ พี่ภู
ทุกคนเวลาดีใจอ่ะเราต้องแบบเนี้ย hooray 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 อย่างเงี้ย hooray
ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จบลงไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับสำหรับคำอะไรวะ
คำราชาศัพท์
ไม่ใช่ คำศัพท์ของพวกพี่ๆทั้งหลายนะฮะ
พี่
ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากให้พวกเราแต่งตัวเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องด้วยนะครับผมเรานี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ